ฟังหนูหน่อย
หลายครั้งที่เราอยากเปิดใจกับพ่อแม่ อยากจะปรึกษา อยากที่จะระบาย
อยากไปเที่ยวกับเพื่อน อยากได้ไอแพด อยากไปที่นั่นที่นี่จัง แต่ไม่รู้จะพูดยังไงดี
เรามาลองดูคำแนะนำกัน ชวนพ่อแม่คุยเรื่องทั่วไปอยู่เป็นประจำ เพราะความต่างเจนการเติบโตมาย่อมไม่เหมือนกัน เจนของพ่อแม่เติบโตมาโดยไม่สนิทกับครอบครัว เราจึงควรเริ่มต้นคุยเพื่อทำลายกำแพงระหว่างเรากับพ่อแม่ ไม่มีคำว่าสายในการเริ่มต้นคุย เพราะเราทุกคนล้วนต้องการปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เราต้องเข้าใจวิธีการสื่อสาร การพูด การแสดงออกของเรามักจะมีผลต่อการฟังและเข้าใจของพ่อแม่ หนึ่ง เราต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไรในการพูดครั้งนี้
คือว่าหนูอยากเลี้ยงน้องหมาค่ะ
สอง อธิบายถึงความรู้สึกของเราด้วยความจริงใจ
หนูอยากเลี้ยงน้องหมาไว้เล่นคลายเหงาแทนเล่นโทรศัพท์ไงคะ
สาม รับฟังและทำความเข้าใจในมุมมองของพ่อแม่ เพื่อหาแนวทางร่วมกัน
แต่ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะลูก แม่ว่ารออีกหน่อยนะ
สี่ เลือกเวลาคุยให้เหมาะสม เช่น ช่วงเวลาวันหยุด เวลาทานอาหาร หรือพักผ่อน สุดท้ายแล้ว การเปิดใจพูดคุยรับฟังกัน เป็นทางออกที่จะทำให้เราและคนในครอบครัวเข้าใจกันมากขึ้น